สวัสดีค่ะนักเรียนมาเจอคุณครูสายใจชัยนาคินอีกแล้วนะคะ ในกลุ่มสาระภาษาไทยโรงเรียนวัดสโมสร วิชาภาษาไทยระดับชั้นป.6 นะคะ วันนี้ครูพานักเรียนนะคะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวรรณกรรมร่วมสมัยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าระหว่างวรรณกรรมกับวรรณคดีมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะและจบเรื่องนี้เราได้อะไรจากเรื่องนี้ไปบ้างนะคะ มาดูจุดประสงค์หลักของเรื่องนี้เลยนะคะว่าเมื่อเรียนจบบทนี้แล้วเราได้รู้อะไรเกี่ยวกับนี้ไปบ้างนะคะ 1. เราจะต้องบอกหลักการแสดงความคิดเห็นจากวรรณกรรมร่วมสมัยได้นะคะ 2. เราสามารถแสดงความคิดเห็นการอ่านวรรณกรรมร่วมสมัยได้นะคะ 3. เราเห็นคุณค่าการอ่านของวรรณกรรมร่วมสมัยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า วรรณคดีวรรณกรรมร่วมสมัยเป็นอย่างไรแล้วก็หนังสือประเภทไหน ที่เราเรียกว่าเป็นวรรณคดีหนังสือประเภทไหน และมีอะไรบ้างที่เราเรียกว่าเป็นวรรณกรรมพร้อมกับความหมายของวรรณกรรมแล้วก็ของวรรณคดีนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะลูก
ค่ะหนังสือที่คุณครูนำเสนอให้นักเรียนดูไปนะคะ ก็คือเป็นหนังสือเกี่ยวกับวรรณกรรมแล้วก็วรรณคดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าวรรณกรรมและก็วรรณคดีมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ วรรณคดีนะคะก็จะเป็นหนังสือที่ ได้รับการยกย่องว่าแต่งดีนะคะแล้วก็มีคุณค่าเชิงวรรณศิลป์นะคะ เช่น สามก๊กเสภาขุนช้างขุนแผนนะคะ หรือ ไตรภูมิพระร่วงพระอภัยมณีนะคะก็เป็นหนังสือที่ได้รับการยกย่องนะคะส่วนวรรณกรรมนะคะวรรณกรรมก็คือหนังสือหรือว่างานประพันธ์ทุกชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นร้อยแก้วหรือว่าบทร้อยกรองนะคะเช่นโตขึ้นมา เป็นความสุขความสุขของกะทิ นาคพระโขนงไม้เรียวอันสุดท้ายผลัดแผ่นดินนะคะ คุณครูได้แยกไว้นักเรียนดูเลยนะคะระหว่างวรรณกรรมแล้วก็วรรณคดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดู บทต่อไปเลยค่ะ
เรามาดูวรรณกรรมร่วมสมัยนะคะ วรรณกรรมร่วมสมัยคืออะไรนะคะ เรามารู้จักคำว่าร่วมสมัยก่อนนะคะ คำว่าร่วมสมัยก็คือสิ่งที่นิยมในสมัยก่อนนะคะแล้วก็ยังเป็นที่นิยมมาจนถึงสมัยปัจจุบันนะคะ วรรณกรรม
วรรณกรรมร่วมสมัยก็คือ วรรณกรรมที่เกิดขึ้นนะคะวรรณกรรมที่เกิดขึ้นในสมัยยุคต้นๆนะคะ ของประเทศไทยเรานะคะเราอยู่ในยุครัตนโกสินทร์ วรรณกรรมอาจจะเกิดขึ้นในสมัย ยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ แล้วก็รัตนโกสินทร์ตอนกลางนะคะ แต่ก็ยังได้รับความนิยมมาจนถึง รัตนโกสินทร์ ในยุคปัจจุบันนะคะเช่นวรรณกรรมเรื่อง อิเหนา รามเกียรติ์ไกรทอง สังทองนะคะหรือแม้แต่เรื่องราวของศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงไตรภูมิพระร่วงซึ่งเกิดในสมัยสุโขทัยนะคะแต่ยุคปัจจุบันก็ยังมีให้เราได้รับชมและก็ยังเป็นที่นิยมกันนะคะอันนี้ก็คือเรื่องราวของวรรณกรรมร่วมสมัยนะคะว่าวันนี้คุณครูมีอะไรให้นักเรียนทำนะคะ
เรามาดู
คุณครูจะให้นักเรียนทำใบงานเรื่องแสดงความคิดเห็นจากวรรณกรรมร่วมสมัยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าใบงานนั้น มีอะไรบ้างและต้องทำอย่างไรกันบ้างค่ะงานวันนี้ที่คุณครูจะให้นักเรียนทำเป็นการบ้านนะคะก็คือให้นักเรียนนะคะ
งานนะคะ
อ่านใบความรู้ที่1นะคะเรื่องวรรณกรรมร่วมสมัย เรื่องเด็กที่ครูไม่ต้องการนะคะจะมีทั้งหมด4หน้านะคะให้นักเรียนอ่านแล้วก็ตอบคำถามนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ไปให้อีกทีนะคะ เผื่อว่า ในคลิปเนี่ยอาจจะมองไม่ชัดเจนนะคะแต่อันนี้เป็นตัวอย่างของงานที่คุณครูจะนำเสนอให้นะคะให้นักเรียนอ่านแล้วก็ตอบคำถามนะคะมีทั้งหมด5หน้านะคะลูก เมื่อเราอ่านนะคะเมื่อเราอ่านเรื่องราวที่คุณครู นำเสนอไปแล้วนะคะก็ให้นักเรียนมาตอบคำถามนะคะ ตอบคำถาม ตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ5นะคะเรื่อง เด็กที่ครูไม่ต้องการนะคะ นะคะเดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ไปให้นักเรียนได้ทำนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนำเสนอนะคะ อ่านให้เข้าใจก่อนนะลูกนะแล้วก็ค่อยตอบคำถามนะคะ เรามาดูชั่วโมงต่อไปนะคะว่าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนะคะชั่วโมงต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องวรรณกรรมร่วมสมัยนะคะสิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือใบงานเรื่องเรียงลำดับจับเหตุการณ์แล้วก็ใบความรู้เรื่องการพิจารณาคุณค่าของวรรณกรรมร่วมสมัยนะคะ ใบงานเรื่องอธิบายคุณค่าจากเรื่องเด็กที่ครูไม่ต้องการนะคะอันนี้คือชั่วโมงต่อไปนะคะส่วนชั่วโมงนี้เราไปดูกันว่าการบ้านมีอะไรกันบ้างนะคะ
กันบ้างคะ เราก็ได้รู้ความหมายของวรรณกรรม แล้วก็วรรณคดี ความแตกต่าง หนังสือประเภทไหนที่เราเรียกว่าวรรณคดีแล้วก็วรรณกรรมนะคะ พอเสร็จจากคลิปนี้แล้ว นักเรียนอย่าลืมนะคะ ไปอ่านวรรณกรรมเรื่องเด็กที่ครูไม่ต้องการแล้วก็ตอบคำถามนะคะ ตอบคำถามนักเรียนอ่านให้เข้าใจก่อนนะคะ แล้วก็ให้ตอบคำถามส่งการบ้านคุณครูนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ สื่อดีๆนะคะ สื่อดีๆ แล้วก็ใบงานดีๆ ข้อมูลดีๆจากDLTV นะคะ DLTV โรงเรียนวังไกลกังวลนะคะ ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะว่า ในคลิปหน้านี้ชั่วโมงหน้านี้เราจะเรียนรู้อะไรกันบ้างนะคะ ส่วนชั่วโมงนี้ ขอบคุณค่ะ